สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความลับระดับพระเจ้ามาพบกับผมอีกแล้วการเล่น Minecraft อี พี หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับสมไม่นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมจะมาตั้งรกรากนะที่ที่เรียกกันว่า DN นะครับผมซึ่ง DN มันเป็นพื้นที่ที่ผมจะต้องไปจบมังกรเมื่อประมาณหลาย อี พี แบบมากๆแล้วประมาณประมาณ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ อี พี ที่แล้วมั้งนี่ผมได้มาจากไอ้พวกนี้แหละ ไอ ดี เอ็น อ้าว ดี เอ็น ผมได้มาจากไอ้เนี่ยฮะ มันไปไหน เอาลงน้ำตาม เอ้ามึงวาร์ปมันนี่ไม่บอกกัน เก็บซะ โอ้ ไอ้นี่มาทำไมตรงนี้ฟะ จริงๆมันควรอยู่ตรงนู้น ควรไปอยู่ที่มือไอ้นั่น นี่ เอาวางที่เดิมเลย เข้าใจไหมจะทำหายอีกนะ ต่อไปเราก็ต้องมาตัดไม้กันนะครับผม เพราะว่าเราต้องการไม้ไปตั้งรกรากนะที่นู่นนะครับ ตัดไม้หน่อยดีกว่า เอาไม้จำนวนหนึ่ง เอาไปใช้แบบมาก่อสร้างที่นู่นนะ เพราะว่าที่นู่นอาจจะต้องการแบบว่าความอุดมสมบูรณ์ขึ้นมานิดหน่อยนิดหน่อย คือตัดออกให้หมดสายพวกต้นไม้แถวนี้ จริงๆมันเป็นแบบว่าที่เพาะเลี้ยงต้นไม้ของผมเองอะนะ เพราะบางทีผมก็ขี้เกียจไปตัดต้นไม้แถวป่า แต่จริงๆก็ไปตัดบ้างก็ดีนะ จะได้มีที่ในการสร้างนู่นสร้างนี่บ้าง เดี๋ยวว่างๆไปหาตัดเอา โอเคเราได้แบบนี้มาแล้ว เอ้ย คือเราไปนอนมาแล้วแหละ คือเตรียมของอยู่ในช่วงกำลังเตรียมของอยู่ ของที่เราจะเอาไปใช้แบบว่าพัฒนาพื้นที่แถบๆนู้นอ่ะ อืม เราวาร์ปกันไปเลย ชึบ ไม่ใช่วาร์ปสิ ต้องเรียกว่าเราเดินไป แล้วก็ได้เวลานั่งรถไฟมหามหาสนุกที่ผมสร้างเมื่อประมาณสาม อี พี ที่แล้วนะ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด สาม อี พี ที่แล้ว มั้ง สามหรือสอง ประมาณนั่นแหละ ไปแล้วลงรถไฟนี่เลย บอกตามตรงตอนทำรถไฟได้ทองมาก ได้ทองเยอะมาก แถมแบบว่า แบบรางรถไฟมันสร้างยากนิดหน่อย แต่ก็ทำได้อะนะ เหมือนตอนนี้จะติด อ๋อ อ๋อ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ช่างมันเถอะ แล้วก็สับสวิตช์อ่อน สับสวิตช์ออก แล้วก็ฟึบ ถึงมาถึงแล้วที่นี่ แล้วก็ต้องลงประตูไปโผล่ที่นู่น ชึบ ถึงแล้ว แหม พลังแห่งการตัดต่อมันสุดยอดจริงๆ โอเค ถึงแล้วเราก็เริ่มด้วยการตั้งไอ้สี่อันก่อนเลย แบบว่าต้นไม้อะนะ เผื่อมันจะแบบโตขึ้นมา แล้วมันมีหลุมอยู่ตรงนี้พอดีด้วย แจ๋วเลย เตรียมน้ำมาพอที่จะทำบ่อน้ำพอดี ได้เวลาเปลี่ยนให้มันเป็นบ่อน้ำ เป็นบ่อน้ำเรียบร้อยแล้ว เราก็มาสร้างโครงสร้างบ้านกันก่อนเลย เพื่อที่จะทำให้ตรงนี้มันเป็นบ้านแสนสุขในนรกของเรา เอ้ย ไม่ใช่ในนรกสิ ใน ดี เอ็น ที่ไม่ค่อยสุข อย่ามองหน้ากัน เห็นไหม บอกว่าอย่ามอง บอกว่าอย่าไปมองหน้าเขา แต่เขาก็มามองหน้าเราทำไมไม่รู้ ได้เวลาที่จะปิดแล้วตรงนี้ อืม บ้านเราก็ดูดีขึ้นเยอะเลย จริงๆผมคิดหลังคาไม่ออก ผมก็เลยสร้างหลังคาแบบนี้ไปอะนะ แหม่ หลังคาแบบคลาสสิก แต่มันจะไม่มีทางที่ monster จะเกิดได้แน่นอน เพราะผมพก torch มาด้วยนะ ปักเลยนี่ ชึบ แล้วก็ปักไว้หน้าบ้าน เกิดมาทำไมอันนี้ ปักข้างในด้วย แล้วก็เปลี่ยนพื้นบ้านกัน ปึ๊บ คืบ craft ขึ้นมา หลังจากที่เรา แบบว่าขุดตรงนี้เสร็จเราก็เอามา craft อะนะ เป็นบล็อกแบบนี้ ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้แบบว่าบล็อก DN อันเนี้ย มันสามารถมันเป็น craft บล็อกได้สวยขนาดนี้แถมแบบมันเข้ากับบ้านมากเลยดูดิ โคตรเข้าอ่ะ โอเคครับโต๊ะ craft เสร็จแล้ว แล้วก็เอามาแบบว่าเอาพวกแบบว่ายังไง อันเนี้ยไอเตาเผากับหีบมา แล้วก็ ประตูใช่ตั้งประตูหน่อยชึบประตู ได้ประตูมาแล้วเราก็เริ่มการเก็บของกันก่อนเลย ไปแป๊บหนึ่ง เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ใช่ขาดแท่นไง จะได้เหยียบออกไปได้เลย ดีดีดีต่อไปเราก็ต้องมาแบบว่าวางท็อตแถวๆนี้หน่อยนะ เพื่อที่จะแบบว่า มันจะได้ดูแบบดูดีขึ้นน่ะ เราลองแบบสร้างท่าเรือจำลองอันเล็กๆหน่อย เหมือนเป็นแพอะไรเงี้ย เป็นแพสำหรับ พื้นที่ตรงนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ ก็ไม่ค่อยได้ ก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ ลองตกปลาดูสิ ชึบ มันมาได้ไงเนี่ย ไอปลานี่มันบ่อนี้ผมเพิ่งสร้างไปเมื่อไม่กี่นาทีที่แล้ว มันมาแบบเหลือจะเชื่อมาก แสดงว่าในนี้ แสดงว่าหลังจากนี้ในนรกเราก็มีอาหารกินแล้ว แต่เผื่อกินปลาอย่างเดียวมันจะแบบว่าไม่อิ่มไง ได้เวลาที่เราจะต้องปลูก ปลูกแบบพืชผลในนรกแล้ว ขุดตรงนี้ออก แล้วก็ได้เวลาที่ผมจะต้องขุดพื้นที่ข้างๆออก ขุดออกหมดแล้ว ต่อไปก็เตรียมดินเลย เอาดินมาวาง ผมเตรียมไว้แล้วตอนเตรียมของนะนะ แบบว่าเตรียมของที่จะมาที่เนี่ย เพราะว่าเราจะตั้งรกรากที่นี่กันไง อาจจะได้พัฒนาอะไรที่นี่ในอนาคตแบบว่าเป็นบ้านเรือนไฮเทคของไอ้พวกชุมชนตรงเนี้ย อาจจะดูเท่ระเบิดเลยก็ได้ใครจะไปรู้ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ได้เวลาที่เราจะได้เอาแครอทไปใส่แล้ว โอเค แครอท แครอท ใส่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  ดีนะผมพกแครอทมาด้วย แต่ว่าแครอทจำนวนที่พกมา มันเป็นแครอทจำนวนที่เอาไว้กินนะ มันไม่ได้เอาไว้ปลูก ถ้าไว้ปลูกมันจะมาเยอะกว่านี้อีกเชื่อผมดิ ขุดออกนิดหนึ่ง เอาไปวางให้มันติดติดกัน โอเค ได้เวลาแล้วที่ผมจะต้อง craft สิ่งที่เรียกว่าบล็อก แบบว่ายังไง เป็นแบบอิฐแบบเนี้ย แล้วก็ เอามาวาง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  มันแบบว่าเป็นรั้วกั้นอะ รั้วรอบขอบชิด กั้นกั้นกั้นให้เรียบร้อยซะ ชึบ โอเค ดูดีขึ้นนะเนี่ย แล้วก็วางท็อตซะหน่อย โอเค แจ๋วเลย แจ๋วเลย วางท็อตแบบนี้มันจะได้ทำให้พืชโต โอ้ไอไอพวกข้างนอกอยากกินแครอทเปล่า อยู่แต่ในนรกได้กินเอยอยู่แต่ใน ดี เอ็น ไม่รู้ได้กินอะไรบ้าง ปึ๊บวางทอดหน่อย แล้วก็ทุบไปข้างบนทิ้งซะ แม่ ดูดีดูดี ดูดีขึ้นมาทันที ตอนนี้แครอทโตหมดแล้วนะ หลังจากที่ยืนรอได้สักพักหนึ่ง ชึบ แล้วเราก็เอาแครอทจำนวนที่เราขุดด้วย fortune มา มันก็เลยทำให้ได้เยอะขนาดนี้ แล้วเราก็เอามาวาง ดูดี หลังจากนี้เราก็มีอาหารเป็นพวกผักกินได้แล้วใน แบบใน ดี เอ็น นะนะ เพื่อผมจะมาพักร้อนที่ ดี เอ็น อะไรอย่างงี้มั้ง ไม่รู้เหมือนกัน แล้วไม้พวกนี้เราเอามาสร้างเป็นต้นไม้ก็ดูหน่อย แต่เราไม่มีใบไม้ก็เลยดูเหมือนต้นไม้ร้างนิดหน่อยนะ แล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่มาขนาดนั้น ลองแบบ generate แบบว่าจำลองการสร้างต้นไม้แบบ ขนาดสี่บล็อกหน่อย เออ โอเคอยู่แหละ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ลงมานิดหนึ่ง เหมือนมันจะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งนะ อ๋อ ใช่ใช่ขาดรั้วไง เราไปคราฟรั้วมาแล้ว ลองใส่รั้ว มันทำแม่งทำแม่งแปลกๆอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่า โอเคแหละ แหละ มั้ง ใส่ตรงนี้เข้าไปเหมือนแบบที่หนีบใต้จักรแล แล้วก็ ตรงเท้าข้างหลัง แล้วก็ ตรงนี้หน่อย ถ้าเรือใส่ไว้แบบเป็นติ่งใต้น้ำอะไรเงี้ย แล้วก็ไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้ เออ เฮ้ย โอเคเลยนะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ โอเค ตรงนี้แบบค่อนข้างดี ค่อนข้างแจ่มเลย แล้วบ้านตอนนี้เรามีสระน้ำบ้าน แล้วก็มีต้นไม้อันใหญ่ แล้วก็มีแครอท แล้วก็มีทางขึ้นไปที่แบบอีกโลกหนึ่งของนรกอันไอของ ดี เอ็น แล้วก็ทางนู้นเป็นทางที่ไปแบบว่าทางเมื่อกี้ที่มันมีแบบว่าหญ้าขึ้นอ่ะ คือเป็นทางที่จะไปตรงแบบว่าไอตรงฟาร์ม Enderman นะเออ ก็แหม คืออุ้ยอะไรจะปิดจบคลิปแล้วไอ้นี่มันกวนอะไรแป๊บหนึ่งนะ แหม แกทำให้วงตระกูลแกต้องสูญเสียชีวิตอีกหลายชีวิตในอนาคต คอยดู สร้างที่กันไว้ละ มึงใช่ไหมทำ เองใช่ไหมทำข้าโดนแน่นอน เออ ชึบ มาดิ กลัวที่ไหน กลัวที่ไหนมาดิ ชึบ เรียบร้อย ไม่น่าห้าวเลย เดี๋ยวมันทำให้แบบเผ่าพันธุ์มันดูย่ำแย่นะ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับ